ชายผู้เป็นสุดยอดตำนานที่เหล่าโจรสลัดทั้งโลกยังคงหวาดกลัวเขาอยู่เสมอมา ชายผู้เป็นคู่แข่งกับโรเจอร์ ผู้เคยต่อสู้พยายามฆ่าแกงกับโรเจอร์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทหารเรือที่บ้าคลั่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาไม่เคยอยู่ในกฎระเบียบของกองทัพเรือเลย มังกี้ดีกราฟคนนี้เคยเผชิญศึกต่อสู้กับใครมาแล้วบ้างมาไล่เรียงกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงพลเรือโทกราฟบุคคลระดับตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับและอาจนับได้ว่าเขาเนี่ยเป็นตำนานที่น่าหวาดกลัวต่อเหล่าโจรสลัดมากที่สุดในยุคปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้ครับคือถ้าพูดถึงฟากฝั่งทหารเรือเนี่ยคนที่หลงเหลือมาจากยุคตำนานเนี่ยครับมันก็จะมีทางด้านกราฟใช่ไหมครับแล้วก็เซนโงคุเนอะสองคนเนี่ยแต่ภาพลักษณ์ของสองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากราฟเนี่ยมันจะมีความบ้าดีเดือดมากกว่าครับถูกยกย่องว่าอ่ะเป็นคนที่ไล่ล่าโรเจอร์มีพลังระดับที่เทียบเคียงโรเจอร์แบบนี้นะเป็นคู่ปรับโรเจอร์นะครับเป็นคนที่ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์จะทำอะไรก็ยากที่จะคาดเดากับชายคนนี้ชื่อเสียงที่สั่งสมมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรียกได้ว่าเหล่าโจรสลัดนั้นมีความหวาดกลัวมีความเกรงกลัวต่อตัวกราฟอย่างมากครับถ้ามองว่าโจรสลัดเนี่ยกลัวกราฟมากกว่าเซนโงคุอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ครับคือถึงแม้ว่าเซนโงคุเนี่ยจะมียศที่สูงกว่าครับเป็นผู้บังคับบัญชาของกราฟจะได้ซ้ำไปครับและเรื่องฝีมือนั้นอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่เซนโงคุนั้นไม่ได้มีความบ้าคลั่งบ้าระห่ำเหมือนกับกราฟนั่นเองครับแน่นอนครับว่าคนที่บ้าคลั่งบ้าระห่ำแล้วก็ทำอะไรจนไม่สามารถคาดเดาได้นะครับผมเป็นอะไรที่ศัตรูนั้นหวาดกลัวอยู่แล้วนะเราจะมาไล่เรียงประวัติการต่อสู้ของกราฟด้วยครับว่าทั้งหมดทั้งมวลครับเท่าที่เรารู้ประวัติการต่อสู้ของกราฟเนี่ยกราฟนั้นเคยมีประวัติการต่อสู้เผชิญหน้ากับใครมาแล้วบ้างครับและแต่ละครั้งผลลัพธ์ของการต่อสู้นั้นๆเนี่ยลงเอยในรูปแบบไหนบ้างนะย้อนไปในอดีตเมื่อนานมาแล้วนู่นเลยครับผมเป็นเหตุการณ์เป็นวีรกรรมครั้งใหญ่เป็นศึกใหญ่ครับและเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้กราฟนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือครับกราฟกับโรเจอร์ร่วมมือกันเผชิญหน้าต่อสู้กับกลุ่มล็อกครับมันเป็นการต่อสู้ที่ถูกบอกเล่าผ่านเซนโงคุนะครับผมซึ่งคือมันก็เป็นการบอกเล่าสั้นๆนะครับแต่พอได้รู้ว่าเหล่าตัวละครที่มันมีการตะลุมบอลอีลุงตุงดังกันในศึกนี้เนี่ยมันก็จินตนาการได้ถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นศึกที่สะเทือนเลื่อนลั่นโลกอย่างมากครั้งหนึ่งเลยครับกราฟเอ่ยครับโรเจอร์เอ่ยครับกลุ่มล็อกนะล็อกดีซีเบกนะผมไคโดบิ๊กมัมหรือแม้แต่หนวดขาวด้วยนั่นเองนะซึ่งผลลัพธ์ในการต่อสู้ครั้งนี้ครับเป็นที่ทราบกันดีครับว่าตัวกัปตันของกลุ่มโจรสลัดล็อกอย่างล็อกดีซีเบกนั้นก็ต้องเสียชีวิตไปและทำให้กลุ่มล็อกนั้นก็แตกกระจัดกระจายครับแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปเติบโตแยกย้ายกันไปตั้งกลุ่มตัวเองสะสมอำนาจของตัวเองแล้วก็กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่กันในภายหลังกันทั้งนั้นนะนะกราฟเผชิญหน้าปะทะกับโรเจอร์ครับเป็นการต่อสู้ระดับตำนานที่ถูกกล่าวขานอย่างมากครับว่ากราฟนี่แหละครับผมเป็นคนที่ไล่ล่าโรเจอร์เรื่อยมาครับกราฟนี่แหละครับผมที่เป็นคู่ปรับของโรเจอร์นะมีข่าวคราวของโรเจอร์ที่ไหนก็จะมีกราฟเนี่ยพยายามที่จะไปไล่ล่าแล้วก็ จัดการโรเจอร์ที่นั่นครับคือเวลาที่กองทัพเรือได้ข่าวข่าวโรเจอร์เนี่ยกราฟก็จะมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุเลยครับโดยที่ไม่สนใจคำสั่งโดยที่ไม่สนใจสายบังคับบัญชาเสียด้วยซ้ำไปนะผมกราฟมันก็เป็นอย่างนี้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะจากบทสนทนาของสองคนนี้ครับก็มีการบอกครับว่าเป็นการต่อสู้ที่จริงจังครับต่อสู้กันเอาชีวิตกันแบบหลายต่อหลายครั้งเลยล่ะครับเข้าใจไหมครับว่าเป็นการต่อสู้ที่มันพยายามเอาชีวิตกันแบบหลายต่อหลายครั้งแต่อย่างที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครพลาดท่าแล้วก็เพลี่ยงพล้ำเลยครับกราฟเองก็ไม่ได้แพ้ใช่ไหมครับโรเจอร์เองก็ไม่ได้ถูกจับอะไรแบบนี้นะมันก็บ่งบอกได้ครับว่าสองคนนี้เนี่ยฝีมือสูสีกันสุดๆฝีมือนี่คือทัดเทียมกันสุดๆเลยนะกราฟเคยปะทะกับดอนชินเจาด้วยครับในยุครุ่งเรืองของดอนชินเจาเนี่ยเขาถือว่าเป็นโจรสลัดที่ประสบความสำเร็จอย่างมากคนหนึ่งนะครับทั้งเรื่องค่าหัวค่าหัวสูงจัดนะครับมีฮาคิครบสามรูปแบบเพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติมากมายที่เขาหาแล้วก็เก็บสะสมมาได้ครับเป็นโจรสลัดระดับตำนานที่ต้องบอกว่าในยุครุ่งเรืองของเขานั้นมีชีวิตที่มันสมบูรณ์ perfect สุดๆคนหนึ่งเลยเลยนะและต้องบอกว่าเขาเองเนี่ยก็คงจะเป็นศัตรูที่กราฟนั้นให้ความเคารพในฝีมือพอสมควรเลยแหละครับเพราะก่อนที่จะมีการต่อสู้แล้วก็ตัดสินผลกันของสองคนนี้เนี่ยกราฟเองก็แบบมีการไปซ้อมมาด้วยนะครับเออไปฝึกซ้อมไปขัดเกลาตัวเองมาก่อนนะครับกราฟบอกครับว่าเขาเนี่ยอุตส่าห์ไปถล่มภูเขาแปดลูกด้วยกำปั้นของเขามานะครับผมเป็นการเตรียมตัวอย่างหนักหน่วงก่อนที่จะมาเจอกับดอนชินเจานี่แหละครับสุดยอดท่าโจมตีของทั้งสองคนนั้นปะทะกันก็จะเป็นทางด้านกราฟนะครับผมที่มีพลังในการโจมตีที่เหนือกว่าแล้วก็สามารถเอาชนะดอนชินเจาไปได้ครับจากความพ่ายแพ้ครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ดอนชินเจานั้นหมดสิ้นความมั่นใจประสิทธิภาพในการต่อสู้ก็ลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยครับเพราะว่าหัวสว่านที่สุดแสนจะภาคภูมิเนี่ย แม่งโดนกราฟต่อยสยุบเลยนะผมจากหัวแหลมๆเนี่ยกลายเป็นหัวทู่ไปเลยนะจากคำพูดของดอนชินเจากราฟในยุคนั้นเนี่ยถูกเหล่าโจรสลัดนั้นกล่าวขานว่าเป็นปีศาจเลยล่ะครับโอ้โหคิดดูแล้วกันครับว่าเป็นคำยกย่องที่มันน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนสำหรับพลเรือโทคนนี้นะ ขนาดโจรสลัดเองเนี่ยยังเรียกทหารเรือว่าเป็นปีศาจเลยนะผมมันสุดจริงอะไรจริงนะอีกหนึ่งการต่อสู้ที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับผมกราฟร่วมมือกับเซนโงคุปะทะกับชิกิครับเป็นเหตุการณ์ที่โรเจอร์เนี่ยโดนจับไปแล้วนะครับผมและชิกิเองก็แบบโอ้โหโมโหโวยวายนะครับว่าเฮ้ยโรเจอร์โดนจับเฮ้ยโรเจอร์จะโดนประหารอะไรวะคนที่จะฆ่าโรเจอร์ได้เนี่ยมันมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นเว้ยแล้วก็ไปเกเรไปอาละวาดที่มารินฟอร์ดครับเดือดร้อนกระทั่งกราฟกับเซนโงคุเนี่ยต้องมาหยุดยั้งชิกินะฉากการต่อสู้นั้นเราไม่ได้เห็นโดยละเอียดหรอกครับแต่ต้องบอกครับว่าผลลัพธ์ของความเสียหายในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมารินฟอร์ดถูกถล่มไปกว่าครึ่งนะครับผมพวกทหารเรือนั้นโดนชิกิฆ่าเล่นงานครับศพนี่คือกองกันเป็นพะเนินเทินทึกเลยนะ ชิกิคือมึงโหดมากนะเอาจริงนะแล้วคิดดูครับผมแม่งแค่สามคนเนี้ยกราฟเอยเซนโงคุเอยชิกินะครับผมที่เป็นตัวหลักในสงครามครั้งนี้แต่ว่าทำให้มารินฟอร์ดถล่มไปร่วมครึ่งหนึ่งเนี่ยแม่งเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับแต่ก็ได้ละครับผมชิกิเองเก่งมากแข็งแกร่งมากก็จริงอยู่ครับแต่เจอกราฟร่วมมือกับเซนโงคุเนี่ยเจอสองต่อหนึ่งมันจะไปไหวได้ยังไงล่ะครับแค่หนึ่งต่อหนึ่งกับกราฟหรือว่าหนึ่งต่อหนึ่งกับเซนโงคุเนี่ยจะชนะเขาได้เนี่ยยังลำบากเลยนะครับและนี่เจอสองลุมหนึ่งนะผมชิกิเนี่ยก็โดนตบกันไปตามระเบียบนั่นเองนะกราฟปะทะกับกลุ่มหมวกฟางครับเป็นเหตุการณ์ในตอนท้ายของภาควอเตอร์เซเว่นนะครับผมที่กราฟเองเนี่ยจะต้องมาไล่ล่าไล่ตามจับกลุ่มหมวกฟางนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเผชิญหน้ากันแล้วครั้งหนึ่งด้วยครับแต่กราฟเนี่ยไม่จับจ้าไม่ทำอะไรจ้าเพราะว่าลูฟี่เนี่ยมันเป็นหลานของฉันจ้า สุดท้ายเนี่ยแม่งโดนเซนโงคุบ่นไป เซนโงคุไล่กราฟนะผมให้มาจับหลานตัวเองนะอ่ะกราฟก็เลยอ่ะตามนั้นนะผมแต่ก็พอเรามารู้ความจริงรู้ถึงเรื่องสเกลพลังของกราฟเนี่ย ก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นกราฟเองก็คงจะไม่ได้ลงไม้ลงมืออย่างเต็มที่หรอกครับคงจะไม่ได้มีความจริงจังในการที่จะเล่นงานพวกกลุ่มหมวกฟางหรอกนะเพราะว่าฝีมืออย่างกราฟเนี่ยถ้าจะเล่นงานพวกกลุ่มหมวกฟางจริงๆในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะกลุ่มหมวกฟางแม่งเละเอาตรง ฝีมือแม่งคนระดับชั้นกันจริงๆนะแต่เราก็จะเห็นว่าอ่ะมันก็มีฉากปะทะกันมีฉากไล่ล่ากันนิดๆนะครับผมอ่ะโดยการที่กราฟเนี่ยโชว์ความเก๋านะครับเอาลูกกระสุนปืนใหญ่นะครับผมคว้ามาปาคว้ามาปาครับแล้วคือแม่งปาอย่างเร็วปาอย่างแรงครับผมมีการบรรยายครับว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ที่กราฟเขวี้ยงปามาเนี่ยแม่งมีความเร็วรุนแรงมากกว่าการยิงปืนใหญ่ธรรมดาเสียด้วยซ้ำไปครับเดี๋ยวก่อนนะ ใช้มือเขวี้ยงลูกปืนแต่แม่งเป็นการเขวี้ยงที่เร็วและรุนแรงกว่าการยิงปืนใหญ่พละกำลังของกราฟนี่แม่งยากแท้อย่างถึงจริงๆโหดไปแล้วนะลุงนะแล้วก็จะมีการที่กราฟเนี่ยใช้ลูกตุ้มอันยักษ์ใหญ่ครับพยายามที่จะเหวี่ยงไปทำร้ายเรือเทาสั้นซันนี่นะผมแต่ก็เป็นฉากเท่ๆของเรือเทาสั้นซันนี่ด้วยเช่นกันครับที่มีการโชว์ศักยภาพของเรือลำใหม่นี้ครับว่าเรือนี้แหละเรือเจ๋งนะผมเรือนี้แหละที่จะเป็นเรือแล่นรอบโลกนะครับก็สามารถพุ่งทะยานอากาศแล้วก็หลบหนีการโจมตีของกราฟไปได้อะนะในสงครามมารินฟอร์ดครับเป็นเหตุการณ์ที่มีความชลมุนวุ่นวายพอสมควรครับอ่ะก็จะมีฉากที่กราฟเนี่ยต่อยมาโก้นะครับก็คือมาโก้เนี่ยพยายามที่จะช่วยเอสอะไรประมาณนั้นนะก็โดนกราฟเนี่ยต่อยสั่งสอนซะหน้าหันไปหนึ่งทีนะในตอนนั้นพวกเหล่าโจรสลัดพอเห็นว่ากราฟกำลังเข้าสู่สนามรบในสงครามครั้งนี้เนี่ยพวกเหล่าโจรสลัดนี่ก็ตกใจกันไปตามๆกันเลยครับว่าเฮ้ยวีรบุรุษอย่างกราฟเนี่ยมันกำลังจะสู้แล้วมันกำลังเข้าสู่สนามรบแล้วกราฟเองมีการเผชิญหน้ากับลูฟี่ด้วยครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เห็นได้ชัดเลยครับว่ากราฟนั้นอ่อยให้กับลูฟี่ออมมือให้กับลูฟี่แบบสุดซึ้งเลยครับเพราะว่าฝีมือระดับกราฟเนี่ยกับสเกลพลังของลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องบอกว่าไม่เทียบกันไม่ติดจริงๆนะผมลูฟี่ไม่ควรที่จะต่อยกราฟจนหน้าหันได้ด้วยซ้ำไปนะผมถ้าเทียบฮาคิต่อฮาคินะลูฟี่ในเวอร์ชั่นนั้นเนี่ยต่อยกราฟให้สะดุ้งได้อย่างยากเลยนะผมแต่นั่นแหละครับผมกราฟเองที่เห็นว่าลูฟี่เป็นหลานของตัวเองนะผมกราฟเองก็เป็นพ่อคนเป็นปู่คนนะครับถึงแม้ว่าจะเก่งแข็งแกร่งถูกโจรสลัดยกย่องว่าเป็นปีศาจหรืออะไรก็ตามทีครับเขาไม่สามารถที่จะตัดใจทำร้ายหลานตัวเองได้ลงคอหรอกครับในช่วงจังหวะเวลาที่จะต่อยกันเนี่ยกราฟเองเนี่ยมีการหลับตาปีนะครับผมแล้วก็โดนลูฟี่ซัดหน้าหันไปหนึ่งหมัดนะแล้วในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยกราฟเองเนี่ยเกือบจะได้บวกกับมาเชลดีทีด้วยนะครับผมโดยเจ้าหนวดดำเนี่ยมันก็แบบโชว์ความห้าวนะครับผมว่าเฮ้ยไอ้กราฟไอ้เซนโงคุยุคสมัยของพวกแกเนี่ยมันจบสิ้นลงแล้วเว้ยพวกแกเนี่ยมีปัญญามาหยุดฉันหรือเปล่าล่ะเราก็เห็นว่าเซนโงคุเนี่ยก็มีการสั่งสอนเจ้าหนวดดำไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะแต่ก็นับว่ายังเป็นโชคดีของเจ้าหนวดดำนะครับที่กราฟเนี่ยไม่ได้ร่วมเกมดีด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ลงไม้ลงมือกับเจ้าหนวดดำนะผม คือถ้าเกิดว่ากาสู้หนวดดำเจ้าตัวหนวดดำเองเนี่ยก็คงมีช้ำเลือดช้ำหนองแน่นอนนะครับแต่ก็อ่ะเป็นโชคดีของเจ้าลาสบอสตัวนี้อะไรกันไปนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสงครามมารินฟอร์ดนั้นก็ถูกยุติโดยผมแดงครับต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายอะไรกันไปครับแล้วก็มาถึงในปัจจุบันนี้ครับกราฟนั้นก็มีการกระทบกระทั่งปะทะกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำอีกครั้งหนึ่งครับโดยตามสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เลยโคบี้นั้นถูกกลุ่มหนวดดำจับกลุ่มตัวไว้ที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึครับกราฟเองเนี่ยก็เลยยกคนไปช่วยครับมีทั้งกราฟทาชิงินะครับผมหน่วยซอสอะไรพวกนี้ครับขนคนฝีมือดีกันไปมากมายเลยนะปะทะกับกลุ่มหนวดดำครับซึ่งกลุ่มหนวดดำที่อยู่ในเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึนี่ก็โอ้โหตัวตึงๆก็อยู่เยอะนะครับผมอย่างเช่นชิริวครับซาฮวนวูปิซาโลวาโกช็อตอะไรแบบนี้ครับแต่คู่เอกที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดกันเลยเนี่ยก็คือการปะทะกับคุซันนั่นเองครับเป็นศึกตึงๆศึกเดือดๆเลยครับคุซันเนี่ยเป็นอดีตศิษย์เอกของกาบด้วยครับและแม่งอดีตพลเอกคนนี้ก็ฝีมือเก่งแข็งแกร่งกันเสียเหลือเกินด้วยนะถ้าต่อสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยตัวกราฟอาจจะไม่ได้เพลี่ยงพล้ำก็ได้นะครับในวงเล็บนะถ้าหนึ่งต่อหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามีการแทรกแซงการต่อสู้นะครับผมเช่นอ่ะพวกเหล่าแม่ทัพของหนวดดำเนี่ยมาแทรกแซงการต่อสู้หรือมารุมกราฟอะไรเนี่ย นั่นแหละครับผมเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะอ่ะแต่ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันครับผมกับสถานการณ์ตรงนี้นะและนี่ก็คือการไล่เรียงประวัติการต่อสู้ของเทพแห่งกองทัพเรือวีรบุรุษพลเรือโทกราฟนั่นเองครับตำนานที่โจรสลัดทั้งโลกนั้นต้องหวาดกลัวครับคือถ้าบอกว่าโจรสลัดทั้งโลกต้องหวาดกลัวกับกราฟผมว่าสามารถพูดได้นะคงไม่ได้เวอร์เกินไปนะเพราะว่าอย่างสถานการณ์หลังๆที่เราเห็นเนี่ยเลลี่เป็นมือขวาโรเจอร์ยังสามารถข่มขู่และขับไล่จักรพรรดิอย่างหนวดดำได้ แต่กราฟเองเนี่ยเป็นคู่ปรับโรเจอร์เลยฝีมือพอๆกับโรเจอร์นะ จริงๆแล้วภาพลักษณ์ของกราฟเองเนี่ยมันมีเครดิตที่ดีกว่าเรลี่เสียด้วยซ้ำไปครับ การที่จะมองว่าโจรสลัดทางโลกเนี่ยต่างก็ยังคงมีความหวาดกลัวยังมีความเกรงกลัวต่อตัวกราฟนั้น มันก็สามารถใช้คำนี้ได้อยู่นะมาถึงช่วงท้ายแล้วต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยเด้อนะครับผมคือการกดไลค์กดแชร์เนี่ยมันมีคุณค่าอย่างมากสำหรับการทำคลิปของเรานะครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนถ้าดูคลิปนี้แล้วนะ อย่างน้อยนะผมกดไลค์ให้เราสักหนึ่งไลค์ก็ยิ่งดีนะ หรือถ้าใจดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมกดแชร์ให้เราเพิ่มอีกสักหนึ่งแชร์ก็ยังดีนะ <laughs> คือเราจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยทางด้าน Facebook นะครับผมอัลกอริทึมมันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะครับเพราะว่าพี่มาร์คเนี่ยเขาอยากเก็บตังค์นะผม <laughs> พี่มาร์คเขาจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับออร์แกนิกอะไรมากสักเท่าไหร่แล้วนะ อย่างผมทำคลิปเนี่ยแม่งก็จะมีขึ้นนะทุกคลิปเลยนะครับว่าเออคุณเนี่ยสามารถโปรโมทคลิปได้นะครับ เพื่อให้คลิปของคุณเนี่ยสามารถเข้าถึงคนได้สูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนต่อวันเพียงแค่คุณจ่าย เจ็ดร้อย <laughs> มันขึ้นอย่างนี้ทุกคลิปเนี่ย อันนี้ผมแปะให้ดูมันขึ้นทุกคลิปเลยนะผม มันอยากให้เราจ่ายตังค์นะ <laughs> พี่มาร์กนี่เขาก็แสบนะเออหาเรื่องเก็บตังค์อย่างเดียวเลยนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะไม่จ่ายตังค์พี่มาร์กนะ <laughs> เพราะเราก็ไม่มีตังค์นั่นเองนะ อ่ะโอเคครับผมก็ตามนี้นะ ขอบคุณล่วงหน้านะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ กับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ